เนี่ยค่ะ มันก็เลยแบบมีแบบนมนมฉ่ำๆ ทุกคนเห็นไหมคะ อันเนี้ยค่ะ แล้วก็มีครีม สวัสดีค่ะอาเซียเซฮัลโหล สวัสดี
เย้
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เอ็มอยู่ที่บ้านพี่สาวนะคะ ในวันนี้ค่ะ นิ่มอยู่กับหลานสาวไม่ได้ไปโรงเรียน <laughs> ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมหวานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำขนมหวานอะไร <laughs> โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เริ่มทำกันแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดอีกแล้วชุดที่สอง <laughs> ทุกคนคะ เค้กที่เราทำอันนี้ชื่อว่า Trileçe อ่า เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราเตรียมนมก่อนนะคะ ตัวนี้นมเราใส่ไปประมาณ สองจุดห้า แก้ว สองแก้วครึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่นมเสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลอันนี้เราเตรียมไว้ประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะทุกคน อันนี้คือผู้ช่วยตัวน้อยของเรา ใช่ พอหลังใส่น้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่วิปปิ้งครีมค่ะ ตัวนี้หนึ่งกล่อง สองร้อยมิลนะคะ เราใส่ลงไปหมดกล่องเลย หลังจากนั้นเราก็ตีให้ส่วนผสมมันเข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลมันละลาย หลังจากนั้นเราก็ไปแช่ตู้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปก่อนนะคะ ไข่ไก่เราจะใส่ไปทั้งหมด ห้าฟองนะคะ ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะคะทุกคน เราต้องเตรียมส่วนผสมของเค้กคาราเมลเนี้ยถึงสี่อย่างด้วยกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลตัวนี้หนึ่งแก้วค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย ทุกคนคะ หลานสาวชอบทำแบบพวกเค้กมากเลยค่ะ หลานก็เลยอยากทำเอง พี่สาวก็เลยให้เขาทำเองเลย เป็นไง <laughs> ตอนนี้เราก็เอ่อเริ่มตีไข่กับน้ำตาลนะคะ เราตีให้มันขึ้นฟูเลยนะคะ พอหลังจากตีขึ้นฟูแล้วเราก็เริ่มใส่แป้งค่ะ แป้งตัวนี้เราใส่ประมาณสองแก้วครึ่งนะคะ แป้งเอาไปร่อนก่อนนะคะ เราก็ค่อยๆเทลงไปค่ะ แล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน หลังจากที่เรา คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่เป็น ผงวานิลาลงไปค่ะ ที่ที่ตุรกีจะใช้เป็นผงวานิลานะคะ แล้วก็ตามด้วยผงฟูค่ะทุกคน คนให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เอามาเตรียมใส่ถาดค่ะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เกลี่ยๆให้มันเสมอกันค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้ไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ก่อนหน้านั้นเราวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ ทุกคนคะ ตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมแบบผงนะคะ ที่ตุรกี ตัวนี้หนึ่งกล่องมีสองซองนะคะ เราใช้หนึ่งซองค่ะ แล้วก็ นมที่เรามาใช้ค่ะ เป็นนมเย็นนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ พอเทลงไปแล้วเราก็ นำมาตีค่ะ ตีให้มันขึ้นฟู เห็นว่าวิปปิ้งครีมแบบนี้มันใช้สะดวกดีนะคะ เราแค่เทนมลงไปอย่างเดียว แล้วก็ตี แล้วก็รสชาติมัน มันหวานด้วยค่ะ แบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย ตอนนี้ก็ตีขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็นำไปเข้าแช่ตู้เย็นค่ะ ตอนนี้ตัวแป้งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ให้มันเย็นตัวลงนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เรามาทำในส่วนของคาราเมลกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สองช้อนกับอีกหนึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็นำไปตั้งไฟนะคะ พี่เขาจะใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็คนเร็วๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะ มันก็เริ่มออกสีเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้เดี๋ยวพี่เขาจะใส่เนยลงไปค่ะ พี่เขาบอกว่าเนย <laughs> มีแค่นี้ที่จริงต้องใส่เนยลงไปประมาณสองช้อนค่ะ พอหลังจากใส่เนยลงไปแล้วนะคะ เราใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ตัวนี้หนึ่งกล่องสองร้อยมิลเหมือนกัน แล้วเราก็คนเร็วๆค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะทุกคน พี่เขาบอกว่ามันมันหนืดเกินไปค่ะ มันขาดเนย ตอนนี้ในส่วนของตัวขนมปังเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็ลอกกระดาษออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำส้อมค่ะ มาจิ้มจิ้มให้มันทั่ว เพื่อที่เราจะใส่นมลงไปค่ะ นมที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่รอบแรก ตอนนี้เราก็ราดนมให้ทั่วเลยนะคะ เอาให้ฉ่ำไปเลยค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะ เราใส่ให้ทั่วเลยนะคะ พอหลังจากเสร็จวิปปิ้งครีมแล้วนะคะ เราก็ใส่คาราเมลที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ คาราเมลตัวนี้พี่เขาบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันหนืดไปหน่อยค่ะ ที่จริงมันต้องเหลวๆกว่านี้หน่อย แล้วมันก็จะทำให้เราอะค่ะ เกลี่ยคาราเมลได้ง่ายกว่า แล้วก็มันสวยกว่าค่ะ ตัวนี้คาราเมลที่เขาทำไว้มันก็จะแบบหนืดๆ มันจะติดกับวิปปิ้งครีมค่ะ มันก็เลยทำให้หน้าตาแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ทำลายได้ไม่สวยค่ะ พี่เขาบอกว่ายิ่งปาดเท่าไหร่มันก็ยิ่งครีมสีขาวมันก็จะขึ้นมา แล้วมันก็จะทำให้ไม่สวยเลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มให้ดูรูปว่าถ้าเกิดเราทำแบบสวยๆจะเป็นยังไงนะคะ รูปที่เอ็มขึ้นให้จะเป็นรูปที่เอ็มไปซื้อตามร้านนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแรปเข้าตู้เย็นหกชั่วโมงนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้เอ็มก็อยู่บ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะ เอ็มก็อยู่บ้านพี่สาวทั้งวันแล้วก็ <laughs> พอทำขนมเสร็จใช่ไหมคะ มันต้องรอแช่ในตู้เย็นอีกประมาณหกชั่วโมง อ่า เอ็มก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอที่บ้านพี่สาวมาให้ เพราะว่าเอ็มอ่ะเอาขนมกลับมาที่บ้าน แล้วหลังจากที่เราทำขนมเสร็จแล้ว เราก็เลยไปตลาดไปเดินตลาดนัดกัน <laughs> แถวบ้าน โอเคค่ะ ทุกคนคะขนมมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ <laughs> ต้องขอโทษด้วยคือไอ้สีขาวๆอ่ะ ที่จริงมันต้องแบบทำลายให้มันแบบอ่าให้มันสวยๆ เพราะว่าคาราเมลอะค่ะ มันจะเป็นแบบว่าอ่าเหมือนมันมันแข็งตัว มันก็เลยทำให้ดูเหมือนแบบว่าอ่าสีมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะไปคลุกอยู่กับอ่าครีม มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่เนียน <laughs> พี่ก็เลยแบบฝากขอโทษมาด้วยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็เลยแบบมีแบบนมนมฉ่ำๆทุกคนเห็นไหมคะ อันเนี้ยค่ะ แล้วก็มีครีม มีครีมด้วย แต่ครีมมันก็ไม่ได้หนา แต่ถ้าเกิดใครจะทำหนาก็ได้ เดี๋ยวเอมจะชิมให้ดูเลย นี่ อืม มันหอมคาราเมลมากเลยอะ มันไม่เหมือนที่ร้าน ที่ร้านเอ็มซื้ออะ เพราะว่าคาราเมลข้างหน้าเนี้ยมันหอมมากเลยอะ มันเหมือนมันหอมเนยแล้วก็แบบครีมอะ วิปปิ้งครีมที่เราใส่ไปอะ เนี่ยค่ะทุกคน ถ้า <laughs> ถ้าคลิปมันแบบเหมือน อ่า มันไม่ค่อยละเอียดหรือว่า อ่า มันแลดูแบบ อืม ไม่ค่อยชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เอ็มขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้ายังไงเอ็ม อ่า ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย